สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตัวเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็ยังเป็นเกี่ยวกับเครื่องยนต์อีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้เราจะมาสอนในเรื่องของการ ใช้คำว่าแชร์ดีกว่าครับสอนนี่เดี๋ยวเขาก็ผมก็โดนกันไหนกันไหนว่าไม่ได้เป็นอาจารย์มาเรียกว่าสอนทำไม <laughs> ฮ่าๆนะครับก็วันนี้เราจะมาแชร์ในเรื่องของประสบการณ์การสั่งซื้อเครื่องออนไลน์มานะครับแต่เวลาเราสั่งซื้อเครื่องมาแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการมาประกอบเองนะครับสำหรับใครที่ประกอบเครื่องไม่เป็นก็สามารถที่ เอาคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไปดูแล้วก็ประกอบกันนะครับมันจะได้ทำได้อย่างถูกต้องนะครับ จริงๆนะครับเราถ่ายทำในเรื่องของเครื่องมา น่ามาหลายหลายวิดีโอแล้วก็จะเห็นว่าโมเดลที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะเป็นโมเดล จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับแล้วเครื่องนี้ ถามว่าเอ้ยทำไมที่สวน ใหญ่หรอทำไมสั่งมาหลายตัวนะครับพอดีนะครับมันมีอยู่ช่องอยู่ช่องนึง request มาว่าถ้าตัดหญ้าไม่ทัน อยากจะมาช่วยตัดนะครับช่องนั้นคือผู้หญิงทำสวนนะครับก็คือตากล้องของเรานั่นเองเขาบอกว่า เห็นว่าเราเนี่ยตัดหญ้าไม่ทันนะครับก็เลยอยากจะแบบ เอาเครื่องเลยสั่งเครื่องมาช่วยสิผมก็บอกเอาจริงหรือเปล่าบอกเอาจริงบอกเอาจริงผมก็เอาจริงผมก็สั่งมานะครับ ถามว่าราคาเครื่องที่สั่งมาเนี่ยราคาเท่าไหร่อันนี้ผมก็ดูนะครับแล้วก็สั่งในเขาเรียกว่าช่วง flash sale นะครับก็ได้มาในราคา สองพันเก้าสิบ บาทได้ตัวเครื่องมานะครับแล้วก็ตัวของก้านมาพร้อมเลยแถมใบตัดมาด้วย วันนี้เราจะมาประกอบเพื่อให้ช่องผู้หญิงทำสวนนะครับเขารับปากแล้วเขาจะได้เอาไปตัดหญ้านะครับแล้วก็ เขาเรียกว่ามอบรางวัลแห่งของขวัญปีใหม่แล้วกันนะครับให้ช่องผู้หญิงทำสวนนะครับหรือว่าตากล้องเรานั่นเองวันนี้เริ่มประกอบกันเลยนะครับก็จากที่กล่องเนี่ยบางทีผมก็ได้มีการแกะแล้วก็มีการเช็คของไว้บ้างแล้วนะครับทีนี้เรามาดู ส่วนประกอบสำคัญสำคัญที่เขาให้มานะครับมีอะไรบ้างนะครับตัวกระบังนะครับกระบังตัวนี้เอาไว้กันพวกเศษที่มันกระเด็นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นสายสะพายนะครับเป็นสายสะพายแบบสปริงนะครับก็ไอตัวนี้เองเนี่ยถ้าถามว่าใครอยากจะแบบ สะพายแบบสบายๆนะครับโดยไม่ได้ใช้สายแบบนี้ก็ หาซื้อใหม่นะครับมันจะเป็นสายแบบที่เป็นเขาเรียกว่า อ่าหุ้มหุ้มด้านบนแล้วมันจะมีตัวเรียกว่าไขว้ข้างนะครับมันจะไม่ค่อยเจ็บไอตัวนี้มันมีตัวนี้แถมมาก็อย่างว่านะครับเครื่องจีนนะครับมันก็จะอย่างเงี้ยอย่างที่เราเห็นนะครับแถมมาไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่ ก็สามารถใช้ได้นะครับเวลานั่นก็เราคล้องเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ ตัวนี้มันก็จะเป็นเหมือนเราสะพายกระเป๋านะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นคลิปล็อก อันนี้ก็เอาไว้ลดแรงยืดหยุ่นนะครับช่วงที่สะพายนะครับอันนี้เป็นสาย ถ้าปาถ้าเกิดไอ้ตัวนี้นะครับก็คือการที่ว่าเราไปถึงประมาณแปดโมงกว่าๆเขาเรียกว่าสายนะครับพัง <laughs> มุกนี้ขายกี่บาทครับขายสิบบาท ตากล้องยิ้มเลยเล่นมุกอะไร มุกไม่หาพาเครียดนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นคู่มือนะครับบางทีเราอาจจะงงว่าเราจะประกอบคู่มือยังไง ดูแล้วมันก็ยังงงๆตอนยิงเครื่องยนต์เนี่ยเขาให้มาแล้วคือมันประกอบง่ายมาก อันนี้ก็จะเป็นที่เราแกะออกมาก็ อันนี้คือเขาแถมมานะครับเป็นใบ ตัดหญ้านะครับแบบใบเหล็ก ก็ นี่ เดี๋ยวเราจะประกอบกันตอนสุดท้าย ถามย้ำว่าไอ้ตัวนี้มันราคาเท่าไหร่ก็ สองพัน เก้าสิบบาทนะครับค่าส่งอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมั้งผมจำไม่ผิด เลือกเราสามารถเนี่ยเลือกตัวของขนส่งได้นะครับเนี่ยบางทีไอ้ตัวนี้นะครับที่ผมบอกว่า ถ้ามันไม่ดีหรือมันยังไงนะครับเรามีตัวของเก่าของที่เรามีอยู่แล้วแล้วก็เอามาใส่ให้มันแข็งแรงก็ได้ตัวนี้เราสามารถปรับได้แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ซีเรียสก็สามารถใช้ ตัวเดิมเนี่ยมันไปก่อนได้ในกรณีที่ว่าไม่มี spare part อย่างของผมเนี่ยมี spare part ผมก็สามารถที่จะเอามาใส่ได้ นี่นะครับมันจะอยู่อย่างนี้เวลาเราประกอบแล้วมันก็จะห้อยอย่างนี้เวลานั้นเราก็จะสวิงอย่างนี้ได้จึ๊ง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 อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ดึงก้านมันออกมาปั๊บกลับฝั่งครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของก้าน เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าเครื่องกันนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ใส่กล่องมานะครับเป็นโมเดล จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับใครที่จะหาซื้อมาใช้งานสวนที่แบบถึกๆหน่อยก็แบบ ไม่ต้องขยันเติม auto lube นะครับ ก็โมเดลเนี้ยตอบโจทย์นะครับจริงๆมันมีขายเยอะมากโมเดลเหมือนกันแต่ว่าต่างกันที่ยี่ห้อนะครับผมแนะนำว่ามันมาจากที่เดียวกันก็คือมาจากจีนแค่ว่าปั๊มสแตมป์มาเป็นยี่ห้ออะไร เนี่ยอย่างของผมเนี่ย ก็เป็น Model GX สามสิบห้า นะครับ เครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะครับ เป็นเครื่องยนต์ใหม่กริ๊กเลย ตัวนี้ที่ได้มานะครับ โครงคลัตช์อันนี้สอบเรียบร้อยนะครับ คลัตช์แรงเหวี่ยง ก็เนี่ยอันนี้ให้ดูในเรื่องของคลัตช์นะครับ ก็ถ้าความหนาปกติก็อยู่ประมาณทักสามมิลนะครับ อย่างถ้ามันใช้ไปแล้วมันอยู่ใกล้ๆขอบเหล็กเนี้ยเราก็ควรจะเปลี่ยน ถามว่ามันเปลืองไหมตัวนี้ปีหนึ่งน่าจะ ถอดเช็คสักครั้งหนึ่งนะครับ มันไม่ได้เปลืองเหมือนเท่ากับไอ้ตัวเขาเรียกว่า ไอ้พวกเบรกรถจักรยานยนต์อะไรเงี้ยมันมันไม่ได้เปลืองขนาดนั้นนะครับ ก็คราวนี้เดี๋ยวเรามาประกอบกันตัวของเครื่องเองเนี่ยมันไม่มีอะไรต้องแกะ เพราะว่าเขาให้มาเนี่ยครบหมดแล้ว เราแค่เอาฝาเอาก้านของเราเนี่ยดูมุมให้ถูกว่ามุมตัวไหนมันอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ดูแนวด้านโน้นนะครับ แล้วก็ ดูมุมที่จะห้อยนะครับ แล้วก็ เตรียม โบให้ครบนะครับ โบเนี่ย เขาจะให้มานะครับ ตัวผู้เรียกโบนะครับ ตัวเมียเรียกนัทนะครับ บางคนก็จะติดกันว่าเรียกน็อตน็อตน็อตผมแต่ก่อนผมก็เรียนช่างยนต์ ไปคุยกับอาจารย์ อาจารย์ไอ้นี่มันน็อตเบอร์อะไร อาจารย์บอกมันน็อตที่ไหนเขาเรียกนัท ยิ่งมาทำงานนะครับ แล้วเราต้องทำระบบ ที พี เอ็ม นะครับ ก็คือเป็นระบบญี่ปุ่นเนี่ย โอ้โห อาจารย์ญี่ปุ่นมาสอนเนี่ย บอกว่า เราเนี่ยไม่ควรเรียก พวกนี้เลย มันก็จะติดปากมา เพราะว่า ทำให้เป็นนิสัยเราก็จะเรียกติดมานะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นโบ เอ็ม แปด ถ้าจำไม่ผิด ไม่ เอ็ม แปด ก็ เอ็ม หก M เนี่ยเขาย่อมาจากตัวของไอ้ตัวเนี้ย น่าจะอันนี้น่าจะ เอ็ม หก ถ้า เอ็ม แปด จะเป็นเบอร์เบอร์สิบ อันนี้เป็นเบอร์ประมาณเบอร์แปดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะประกอบนะครับ เราจะใช้โบสี่ตัวนะครับ โดยการที่เราจะต้องใส่โบด้านบนไปก่อน เพราะว่าเขาให้มาหกตัวจะเป็นโบประกบ ใบ เขาเรียกว่ากันกระเด็นหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมตัวนี้ง่ายนะครับ ง่ายกว่าไอตัวของ อที่ผมเปลี่ยนไป เครื่องที่ใช้อยู่ประจำการที่สวนนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้เดี๋ยวผมจะมอบให้เป็น ของขวัญวันครบรอบแต่งงานนะครับ ของแฟนผมนะครับ ก็ มอบให้เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัวนี้เป็น ขวัญและกำลังใจที่มาช่วยงานสวนครับ ก็เลยต้องซื้อเครื่องตัดหญ้าให้ เพราะว่าเขา request มาแล้วว่า เห็นเราเหนื่อยอยากจะช่วยงาน โอ้โห ได้เลยนะครับ ผมก็ request จะได้ไปเพื่อนไปตัดหญ้ากันสองคน คลิปเลยครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ มันจะมี อ่า ตัวนี้ตัวสั้น อ่า สองตัวนะ สองตัวจะไม่เหมือนกันนะคือ ไอตัวสั้นๆเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ มันจะมีตัวสั้นตัวยาวนะ อ่า แสดงว่าตัวสั้นเนี่ยจะไปประกบใบตัดหญ้านะครับ ใบกันกระเด็นนะครับ ตัวยาวเราจะใส่ข้างบนทั้งหมด อันนี้เราก็เช็คความยาวก่อน ผมพลาดเองที่ไม่ได้ดูว่า พอดีเห็นมันเป็นเบอร์เดียวกันก็คิดว่ามันมีความยาวเท่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวประกอบเสร็จ ทางช่องผู้หญิงทำสวนเขาจะไปลองแว้น <laughs> เป็นเป็นนักบินนะครับ นักบิน <laughs> มีเครื่องร่อน ไม่ใช่พารามอเตอร์นะครับเครื่องตัดหญ้า เขาบอกว่าถ้าเกิดผู้หญิงจะใช้เนี่ยน้ำหนัก ไอ้ตัวนี้มันหนักไหมนะครับก็บอกว่า อพอเราเติมน้ำมันไปแล้วใส่ตัวของใบตัดไปแล้วเนี่ยก็น้ำหนักไม่หนักมากนะครับก็สามารถที่จะสบายตัดหญ้าได้สบายๆแล้วอีกอย่าง มันไม่ต้องเร่งมากเหมือนเครื่องยนต์สองจังหวะเพราะว่าสองจังหวะเนี่ยมันต้องเร่งแล้วถ้าเกิด บางทีผู้หญิงจะตัดอะไรเงี้ยมันก็จะเรียกว่า มันเหม็นควันเนาะ แต่ตัวนี้เองเนี่ยมันไม่ได้ใช้ อ่า ออโต้ลูปหรือว่า น้ำมัน ทู ที อะไรเงี้ย ก็ทำให้มันไม่ค่อยเหม็นระหว่างการตัดแล้วก็ควันไม่ใช่ควันขโมงอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ไข จริงๆโบ๊ทเนี่ยให้เราขันทะแยงนะครับขันฝั่งนี้ขันฝั่งนี้ อันนี้ผม บอกเทคนิคไว้ด้วยแต่ของผมเองเนี่ย ขัน เอกเอกเอก ขันรอบเลย ตัวนี้ก่อนที่เราจะ อ่า เขาเรียกว่า ประกอบเนี่ยอย่าเพิ่งไปเติมน้ำมันเครื่องนะครับเติมน้ำมันเครื่องเนี่ยให้เติมสุดท้ายเลยเพราะว่าเราจะต้องมาวางกับระดับพื้นนะครับเพื่อดูที่อ่าน้ำมันเนี่ยว่าเราจะต้องเติมเท่าไหร่คราวนี้เดี๋ยวเรามาประกอบเขาควายกัน ผมชอบเรียกมันเขาควายไอ้ฝั่งนี้นะครับ จะเป็น ฝั่งที่ไอ้ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับที่อ่าเราไม่ต้องกำไม่ต้องกำปล่อยกำปล่อย ที่ผมไปดูนะครับเพื่อที่ให้ทางคุณภรรยาเนี่ยเขาไม่เมื่อยนะครับก็สามารถที่จะเร่งค้างแล้วก็ตัดหญ้าตื้อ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 ไปอย่างนี้ได้เลยนะครับอันตัวนี้คือปุ่มดับเครื่องก็คือกดค้างทีเดียวก็จะเป็นดับเครื่องส่วนตัวนี้จะเป็นตัวของการเร่งเครื่องค้างไว้นะครับก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้ข้อดีก็คือ มันมีคันเร่งแบบค้างแต่ถ้าเกิดเป็นอีกอันนึงที่ผมใช้อยู่ประจำตัวนั้นต้องเร่งตลอดนะครับ ตัวนี้เราจะไม่มีการยุ่งเกี่ยวกับตัวของแกนด้านล่างเนาะเพราะว่า เราได้ทำการ ล็อกมันไว้ด้านล่างแล้วอันนี้ก็จะใช้เป็นหกเหลี่ยมอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแค่คลาย มันขึ้นมานิดเดียวนะครับ เพื่อ ที่เราจะเสียบตัวของท่อเนี่ยเข้าไป ตัวนี้มันน่าจะออกแบบมาให้รถเขาเรียกว่าตามแบบ ตรรกยศาสตร์ป่ะใช่ไหม ตากล้องถูกเรียกถูกไหมเนี่ยตาม ระบบไม่ได้
ศาสตร์
ตรรกยศาสตร์
กาลยศาสตร์
อ๋อกายศาสตร์ที่เขาไว้กินขนม นี่ก็ อย่างเงี้ยครับเราก็ step หนึ่งเนี่ยก็คือเราประกอบตัวของระบบส่งกำลังก่อนแล้วก็มาประกอบไอ้ตัวเขาหรือว่าไอ้ตัวประกอบ ก้านตัดหญ้าของเราเข้าไปอย่างนี้นะครับ ถ้าใครบอกว่าเอ๊ะ เราจะรู้ได้ไงว่ามันถึงไหนแล้ว แล้วก็เล็งแล้วก็กลับมาดูว่า เราหมุนมาเนี่ยเราเสียบมันมาให้กึ่งกลางนะครับมันก็ตรงนี้ก็จะถึงกึ่งกลางแล้ว แล้วคราวนี้พอเราใส่เพื่อนมันเข้าไปเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ใส่เข้าไปชนกันพอดีมันก็จะดังเนี่ย ไอตัวก้านตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมก้านฝั่งนี้มันยาวกว่า ก็คือเขาออกแบบมาให้ข้างที่เนี่ยเราใช้งานฝั่งเนี้ยมันจะ ประกบแล้วก็จะทำให้ฝั่ง เรียกว่ามันไม่เมื่อยมือบางทีอ่ะมันจะเป็นรุ่นที่มันเป็นเขาที่มันเสมอกันเหมือนแฮนด์จักรยานนะครับเอาออกมามันก็จะเมื่อยมือซึ่งไอ้ตัวนี้เองเนี่ยฝั่งนี้เราไม่ต้องบีบเร่งเนาะมันก็จะ เปิดค้างไว้เราก็ตัดไปเลยพอนั่นเราก็ดัน กลับมานะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเราประกอบเสร็จแล้วก็ล็อก อันนี้คือการประกอบจากบนลงล่างนะครับก็คือจากด้านท้ายเครื่องนะครับแล้วก็ ประกอบลง ก็ตัวนี้ขันไปเบาๆก่อนนะครับแล้วก็ มาขันฝั่งตรงข้าม พอได้ อ่าเรียกว่า ตำแหน่งมันได้แล้วใช่ไหมครับเราก็ลอง มาดูว่า เขาเรียกว่าลองสะพายดูว่า ตำแหน่งที่คุณเลือกเนี่ยคุณโอเคหรือยังก็ลองแขวนดู ครับ ก็ลอง แล้วก็คือว่าปรับจากตอนที่ห้อย ห้อยมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวไอ้สายตัวนี้เราปรับขึ้นได้ตัวนี้เราปรับมาไว้ตรงนี้ได้นะครับมันจะสามารถเลื่อนได้ ก็ ปรับระยะให้มันได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมไขปรับระยะก่อนนะเพราะว่าจะได้ทีเดียวนะครับเพื่อที่จะ ให้พร้อมในการที่จะออกไปตัดหญ้ากันแล้วเราจะไปตัดหญ้ากัน ไอ้ตัวนี้มันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่ได้เหมือน อีกรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อย ไปเอาตัวของสแปร์ตัวเก่ามาใส่นะครับตัวนี้ก็ปรับให้มันขึ้นมาตรงนี้เสร็จแล้วมันก็จะมาอยู่ใกล้ๆเครื่องเราแบบนี้ แล้วก็ดูว่าระยะมือเราเนี่ย มันแบบนี้โอไหมส่วนความสูงเนี่ยเดี๋ยวเราปรับที่สายได้นะครับถ้าตำแหน่งมันได้แล้วเราปรับไอ้ตัวเขาตรงนี้ถ้าเราบอกว่าไอ้ตรงนี้มันเมื่อยไปแล้วก็ดึงมันขึ้นมา อันนี้ผมผมเสร็จแล้วผมก็จะทำการล็อกนะครับ เข้าขันตรงข้ามเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาแค่ตึงๆมือนะครับมีคนถามเดี๋ยวอาจสงสัยพลาสติก ทำไมไม่เอาออกก็คือไม่อยากให้มันเก่าพวกนี้ อ่าเสร็จแล้วก็วางเครื่องลงนะครับเพื่อที่เราจะทำการเติมน้ำมันเครื่องนั่นเอง แต่ก่อนเติมน้ำมันเครื่องเดี๋ยวเราประกอบตัวของ กันกระเด็นก่อนนะครับ นี่ปลดสายออกก่อน กันกระเด็นก็คือเราจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วเราก็ดูว่า ตัวของเครื่องแฮนด์ของเราเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหน หมายถึงว่าช่วงที่ เราจะ ปรับตรงนี้เราก็มุมมองมุมว่ามุมใบมันอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เขาจะให้นัดนะครับนัดตัวเมียหรือที่เราเรียกว่า น็อตน็อตน็อตกันอ่ะ จริงๆก็คือว่า ตัวนี้มันจะให้มา เอาไว้ให้ใส่ด้านล่างนะครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อกมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็เอา นัดเนี่ยใส่เข้าไป เป็นนัด เบอร์สิบนะครับ เนี่ยใส่เข้าไปในหลุมแบบนี้ มันมันก็คือตัวนี้มันจะล็อกเป็นเขาหล่อมาเป็น อ่าที่เรียกว่าเอาไว้สำหรับใส่ นัดอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็ ปรับตัวนี้ทีหนึ่ง เดี๋ยวตอนที่จะล็อกเนี่ยเราจะทำการวางเครื่องให้มันเสมอดินนะครับแล้วก็ ปรับไขล็อกมันอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้ที่ว่า มันจะสามารถ เอาไปวางกับพื้นได้ หัวกระท้ายเนี่ยคือมันจะตรงกันนะครับ ในการที่ผมจะพา ปรับระดับมันก็คือตรงนั้นนั่นเอง ผมก็ไปเอ๊ะไขอยู่ทำไมมันไม่ลงโถหกเหลี่ยมคนละเบอร์ สังงั้น อ่านี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี้เราก็วางดูว่าเครื่องเนี่ย มันตรงกันหรือยังนะครับก็วางลองวางในที่ราบดูอย่างเงี้ยครับ ถ้าเรายังเล็งไม่ได้ว่าเอ๊ะมันจะเท่ากันไหมแบบนี้เนี่ยแล้วก็ปรับดูพอปรับเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็กลับมา แล้วก็ทำการล็อกตัวนี้ซะให้เรียบร้อย ตัวนี้เองเนี่ยถ้าเกิดหญ้ามันสูงนะครับก็เอาขึ้นมามันสูงได้ถ้าหญ้ามันต่ำก็เอาลงไปเตี้ยได้ เพราะว่ามันจะช่วยระดับหนึ่งก็คือในการที่ว่า กันพวกหินพวกอะไรเงี้ยกระเด็นขึ้นมาแต่ ด้วยความปลอดภัยนะครับเราควรจะต้อง ใส่ ตัวกันหินนะครับก็เป็นตะข่ายนะครับน่าจะตกประมาณร้อยกว่าบาทนะครับเสร็จแล้วก็ ใบผมยังไม่ใส่นะครับเพื่อความปลอดภัยก็คือไม่ให้มันไปหมุนถูกตีอะไรนี้เราจะมาทำการ test เครื่องก่อนนะครับก่อนที่จะทำการ test เครื่องผมจะต้องเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวน้ำมันเครื่องเราจะใช้ เบอร์นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับตัวเดียวกับเครื่องยนต์สี่จังหวะ มอเตอร์ไซค์นะครับ การเติมน้ำมัน เวลาเรามองนะครับระดับน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวพอผมเติมเข้าไปแล้วเนี่ย ตัวนี้น่าเขาน่าจะเติมมาให้แล้วถ้าถ้าดูจากรอยนะ เพราะว่าเขาน่าจะมีการเทสมาให้เรา อ๋อเขาเทออกอ่าถ้าเขาเทออกอย่างนี้เราก็จะเติมน้ำมันเราเข้าไปตัวนี้เราก็ เอาไปวางไว้ที่มันสะอาดสะอาดนะครับอันนี้ผมจะมีถุงพลาสติกใหม่อยู่ ฝากวางไว้ก่อน ถ้าเกิดใครกลัวหกก็เอากลวยมาใส่นะครับอันนี้ผมจะทำการเทเข้าไปก่อน น้ำมันเครื่องเนี่ยน่าจะใช้ประมาณสามร้อยมิลลิลิตรถ้าผมจำไม่ผิด นะครับอ่าถ้า ถ้าตัวนี้เนี่ยผมเติมมาแล้วแค่นี้ผมไม่ได้เอียงดูก่อน เสียดายน้ำมันมีคนบอก อันนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูก่อนนะครับ หกไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดที่หลังได้ พอดีผมเติมแล้วคราวนี้ผมไม่ได้เอียงดูก่อนก็เท ยาวเลย ก็ในการที่เราจะดูว่าระดับน้ำมันเครื่องเนี่ยมันพอดียังนะครับ จริงๆเนี่ยอันเนี้ยหกออกมาก็มีความเสียดายพอสมควรแต่ว่าด้วยการถ่ายทำนี้ไม่ได้ตัดเตรียมอะไรมาเลยก็อย่างที่เห็น ก็ให้เอาน้ำมันเครื่องเนี่ยมันเสมอกับตัวของอ่า เกลียวนะครับเกลียวด้านล่าง เสร็จแล้วก็เราทำการปิดฝาเข้าไปนะครับ ระดับ ตัวนี้มันเอียงอยู่เนาะเนี่ยของผมเนี่ย ก็ใส่ฝาเข้าไปเอาที่ถูกต้องก็คือไปวางกับพื้นพื้นปูนะครับอันนี้ทำแบบ ให้เห็นแบบในป่าเนี่ยหลังหลังสวนเนี่ยเพื่อที่ประกอบนะครับเสร็จแล้วก็ตัวนี้น้ำมันเราใช้เป็นตัวของเก้าสิบห้านะครับ เบนซินเก้าสิบห้า ที่เป็นเก้าสิบห้าล้วนไม่ได้ ผสม auto lube นะครับถ้าส่วนใหญ่เครื่องยนต์สองจังหวะเราจะผสม auto lube ตัวนี้ก็ไม่ได้เตรียมกลวยมา เดี๋ยวเราจะเทแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งเลย แต่บอกโห ไม่เตรียมกงเตรียมกลวยมาจะถ่ายทำแบบรีบๆร้อนๆนะครับเวลาน้อย ช่วงเย็น ก็ ถ่ายทำให้เสร็จก่อนพระอาทิตย์ตกดิน <laughs> ก็อันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการ แยกน้ำมันขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะเป็น น้ำอ่าขึ้นมาแล้วก็เราจะเห็นน้ำมันไหลกลับมาจากคาร์บูเรเตอร์ใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้คือน้ำมันเต็มคาบูแล้วเสร็จแล้วก็ด้วยตัวของเครื่องยนต์ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า ที่เป็นโมเดล จี เอ็กซ์ สามสิบห้า ในการที่จะทำให้ติดง่ายก็คือ ให้ดึงโช้คขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ทำการ ดึงแบบนี้อย่ากระชากนะครับถ้ากระชาก ไอตัว เขาเรียกว่าชุดสตาร์ทเนี่ยมันอาจจะมี ปัญหาได้ในภายหลังให้เราเกาะตึงๆอย่างนี้เราก็ อย่างนี้ เสร็จแล้ว ติดง่ายพอเราจะไปใช้งานนะครับเราก็เอาโช้คในลงปุ๊บ รอบ ที่เราเดินนะครับก็ตั้งความเร็วรอบให้อยู่ประมาณนี้ ข้อดีของเครื่องแล้วก็บวกการรุ่นนี้คือมันเร่งล็อกความเร็วได้เดี๋ยวจะล็อกความเร็วให้ดู อย่างนี้ครับ อ่านี่คือข้อดีที่จะเอามาให้ อ่านี่ก็เราก็หยุดเครื่องเป็นไงครับ พร้อมแล้วที่จะให้ทีมผู้หญิงทำสวนเขาไปบุกสวนแล้วอันนี้ก็พร้อมแล้วที่จะเข้าป่า ก็ต้องขออภัยนะครับบางอันที่เราไม่ได้เตรียมมาอย่างที่เช่นตัวของน้ำมันเครื่องเนี่ยที่เทแล้วมันก็หกเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมกลวยมานี่ก็ต้อง บอกล่วงหน้าไว้ก่อนเดี๋ยวจะโดนแซวว่าเอ๊ะทำไมไม่เตรียมมาเรียบร้อยอย่างว่านะครับเรามาถ่ายทำ เนี่ยหลังสวนนะครับก็พร้อมที่จะเข้าป่ากันแล้วก็เก็บประเด็น ความรู้ตรงนี้มาฝากนะครับก็ ใครที่อยากจะสั่งเครื่องมาใช้ก็ลอง ไปหาดูจากในแอปออนไลน์นะครับเพื่อที่จะสั่งเครื่องที่เป็นโมเดลตัวนี้มาใช้เพื่อที่ เอามาปรับใช้ในสวนของเราลดการที่ว่า อาจจะใครที่ยังใช้ถางอยู่ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เครื่องยนต์เนี่ยมันไม่ได้ราคาแพงแล้วเราก็หาซื้อได้ ตามในแอปได้นะครับมันก็มาส่งถึงบ้านถึงสวนเลยเราก็ เอามาประกอบตามวิธีที่ผมได้เอามาแชร์ในวันนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตาม subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ทางสวนลีลาวดีจะนำฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ